ขอต้อนรับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ขอต้อนรับกระบวนการแห่งการ วาร์ปโค้ชเพื่อปลุกรหัสลับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ซึ่งเป็นกระบวนการที่ล้ำลึกที่สุดในโลกยุคใหม่ มันคือการค้นพบศักยภาพลึกลับของมนุษย์ มันคือความรู้สึกของชีวิตที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชีวิตที่สุดยอดที่สุด ชีวิตที่เรารู้สึกถึงพลังอำนาจอันลึกลับของจิตวิญญาณ มันคือการค้นพบ Supernatural หรือสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ในกระบวนการของการ Rebirth ของการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ในโปรแกรมพิเศษสุดยอดที่สุดที่เราเรียกว่าโปรแกรมแห่งการต้อนรับศักราชใหม่ของปี 2024 โปรแกรมที่ถ่ายทอดสัญญาณทางออนไลน์ และเชื่อมโยงพลังงานของจิตสำนึกใหม่ทั่วโลก โปรแกรมที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไหน อยู่ที่ภูมิภาคใดของโลก คุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ เราสามารถเชื่อมสัญญาณพิเศษนี้ได้ ด้วยการเชื่อมต่อพิเศษของระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์ที่จะทำให้เราค้นพบรหัสลับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก กระบวนการของการถอดรหัสและโปรแกรมจิตที่สุดยอดที่สุดนี้ในระดับ DNA เพื่อเชื่อมกับอานุภาพของพระเจ้าในตัวเรา เพื่อเชื่อมกับพลังงานของอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอน ให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า quantum jumping กระบวนการพิเศษนี้ก็คือการ Rebirth จิตวิญญาณ Rebirth 2024 การเกิดใหม่ของจิตสำนึกและชีวิตที่สุดยอดที่สุดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว กระบวนการของการถ่ายทอดสัญญาณพิเศษในโปรแกรมนี้ จะเริ่มต้นขึ้นในปีใหม่ 2024 ซึ่งเราทุกคนสามารถสัมผัสกับประสบการณ์สุดยอดนี้ด้วยตัวเอง มันคือการสั่นสะเทือนของ DNA ผ่านความรู้แจ้งในระดับของ Super Consciousness ค้นพบศักยภาพลึกลับของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ค้นพบจิตวิญญาณ แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ค้นพบกระแสแห่งความตื่นรู้ของชีวิต อย่างลึกซึ้ง กระบวนการนี้จะทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความปราดเปรื่อง ความเป็นอัจฉริยะ ความรู้สึกที่ทรงพลังในตัวเอง และความตื่นรู้ของชีวิต ที่ทำให้เราค้นพบโลกใหม่ที่มันอยู่ในการตื่นรู้ของจิตวิญญาณของเรา นี่คือ Rebirth 2024 การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ ที่จะเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้กับพวกเราทุกคนทั่วโลกที่ต้องการค้นพบสูตรลับของความสำเร็จ กฎแห่งจักรวาล กฎความลับของชีวิต ที่ทำให้เราค้นพบจินนี่หรือตะเกียงวิเศษ ค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ ค้นพบความตื่นรู้ของชีวิต ที่ทำให้เรา ใช้ชีวิตได้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ กระบวนการแห่งการตั้งรหัสลับของชีวิตในระดับของเซลล์ ในระดับของยีน และทะลุทะลวงไปยัง DNA จนทำให้เรารู้สึกและสัมผัสได้ว่าเราคือพลังงานของ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ตื่นรู้เพื่อใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด เราคือจิตวิญญาณ ที่กำลังค้นพบ ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังโหยหา ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ แต่เราคือจิตวิญญาณที่กำลังค้นพบความอิ่มเอม ความสุดยอด fulfill อิ่มเต็มในชีวิตในระบบของมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่กำลังค้นพบศักยภาพของพระเจ้าในตัวเอง และกระบวนการของการ Rebirth 2024 Rebirth 2024 Rebirth 2024 คือการตื่นรู้ของจิตเหนือสำนึกหรือ Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่จะทำให้คุณค้นพบเครื่องมือหรืออาวุธทางความคิด อาวุธทางจิตวิญญาณ ที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย และค้นพบความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อคุณพร้อมเข้าสู่ โปรแกรมพิเศษนี้ในการถ่ายทอดสัญญาณทั่วโลก เพื่อต้อนรับศักราชใหม่ปีใหม่ 2024 เตรียมตัวให้ดีเพื่อค้นพบสุดยอด ประสบการณ์นี้เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเข้าสู่ Rebirth 2024 การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแบบสุดขีดสุดชีวิต สุดโลกเพื่อค้นพบความยิ่งใหญ่ในตัวเองของคุณทุกคน พร้อมหรือยังครับ ที่จะค้นพบสุดยอดประสบการณ์นี้ด้วยตัวของคุณเอง